วันนี้ Apple มาพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะเกิดมาแบบไหน เราจะเป็นใคร เราจะรวย เราจะเก่ง เราจะอะไรก็ตามแต่ทุกคน เชื่อไหมทุกคน ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบเนี้ย จะต้องมีพลังดึงดูด สิ่งนั้นก็คือการขอบคุณ เวลาเราเกิดมาเรารู้สึกขอบคุณ เราเห็นบุญคุณอะ เอาง่ายๆว่าใครมอบสิ่งดีๆให้เรา ใครเคยช่วยเหลือเราใช่ไหม พลังขอบคุณคือพลังดึงดูด ยิ่งขอบคุณ สมมุติว่าเกิดมาไม่ว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูเรามาแบบดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ และ Apple เนี่ยพ่อแม่เลี้ยงดูมาดีทุกคน พ่อแม่ลำบากอะเพื่อให้เราได้เติบโตอะ เออ เราก็ขอบคุณ สมมุติว่าคนไหนที่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูมาแล้วมีใครไหม มีใครไหมที่อยู่ในกระบวนการที่ทำให้เราเติบโตมา ขอบคุณทุกคน ไปทำงานสิ่งที่ทำให้เราได้เงิน อะไรที่ทำให้เราได้เงิน ผู้ใดที่เป็นต้นทางนำส่งเงิน ขอบคุณ ไปใช้ชีวิตในสังคม ได้รับสิ่งดีๆจากใคร ขอบคุณ เจอปัญหา ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้ได้เป็นบทเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆ แล้วก็ตั้งจิต ขอบคุณต่อไปนี้เราจะรักตัวเอง เราจะทำสิ่งดีๆกับตัวเองขอบคุณทุกเรื่องราวที่เราเจอ ต่อไปนี้เราจะเอาแบบนี้ เราจะเอาชีวิตแบบนี้ เราจะเอาชีวิตแบบนี้เท่านั้น ขอบคุณนะ เราก็อวยพร อวยพรให้บุคคลที่เราขอบคุณทั้งหมดมา ชีวิตของเพื่อนๆจะมีแต่ความสุข ความเจริญจริงๆทุกคน แล้วเราก็จะ มันเหมือนกับรู้ว่า อ๋อ ชีวิตมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมาโฟกัสที่ภายในของเราจริงๆ อยู่กับลมหายใจ วันนี้หายใจถูกต้องไหม วันนี้หายใจสะดวกไหม หายใจสะดวกรู้สึกดีจังเลย มีชีวิตอยู่ก็ขอบคุณทุกคน แล้วมันก็คือเหมือนเราได้เกิดใหม่ทุกวัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหมดลมหายใจวันไหนใช่ไหม ดังนั้นแค่เราได้เกิดมาหายใจสะดวก ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน